หลังดาวเกตย้ายเทวดาส่งข่าวดี โดยเฉพาะนะครับ ใครครับที่จะเป็นราศีที่จะเป็นผู้โชคดี ดาวเกตย้ายในช่วงวันที่ เก้า พฤศจิกายน เตรียมรับข่าวดีได้เลย ใครเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะครับ เรามาดูกันว่าคุณเป็นหนึ่งในสามราศีที่จะมีโชคจากดาวพระเกตุหรือเปล่า ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ หลังดาวเกตย้ายราศีครับ โคจรเข้าในเรือนกัมมะ เป็นจุดจอมฟ้าในทางโหราศาสตร์ครับ เรียกได้ว่าจะมีข่าวดีและมีความสำเร็จในหน้าที่การงานเข้ามามากๆเลยทีเดียวครับ สิ่งที่คุณรอคอยเอาไว้ครับ ช่วงนี้กำลังจะเริ่มขยับ งานที่คุณโดนชะลอ โดนเบรกก็กำลังจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ และที่สำคัญครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารออนไลน์การค้าการขาย ส่งผลโดดเด่นกับราศีของคุณครับ เรียกได้ว่าคุณจะมีช่องทางใหม่โอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งใจ มาเปลี่ยนชีวิตของคุณในช่วงดาวพระเกตุย้ายครั้งนี้ครับ ในขณะที่ชาวราศีสิงห์ครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ ดาวพระเกตุโคจรตีโกนเข้าในเรือนสุภะนั่นหมายความว่าช่วงนี้ครับ สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานตั้งใจอะไรเอาไว้แล้วครับ จะเป็นจริง สุภะแปลว่าความสำเร็จ สุภะแปลว่าต่างประเทศนะครับ คุณจะมีโชคจากการเดินทางในครั้งนี้ นอกจากนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยหนุนนะครับ บางคนเนี่ยจะมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาจะหยิบยื่นช่วยเหลือคุณแบบไม่คาดฝัน และที่สำคัญจะมีลุ้นในตำแหน่งงานใหม่ โอกาสขยับฐานะ หรือโครงการงานใหญ่ๆครับ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ซึ่งส่งผลโดดเด่นกับคุณมากๆเลยทีเดียวครับ ต่อมาผู้ที่เกิดราศีตุลครับ ช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เงินที่คุณคิดว่าไม่ได้จะกลับมาได้แบบงงๆ โอกาสที่เคยหลุดลอยไปจะกลับมาได้แบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เรื่องโชคลาภจากคนรักและการลงทุน งานเสริมของคุณช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าปังมากๆเลยทีเดียวครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยใครที่อยู่สามราศีนี้นะครับ รับผลคำทำนายคอมเมนต์ใต้โพสต์มาบอกด้วย ขอให้เป็นจริงครับ